สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาดูเลยนะฮะ เห็นเขานิยมกันปลูกมากเลยนะครับช่วงนี้กล้วยด่างกระแสตอบรับจากประชาชนทั่วไปนะครับอาแรงมากเลยนะฮะช่วงนี้นะครับ Mootan เองนะฮะก็เลยลองมาปลูกดูนะครับมาดูเลย Mootan นะฮะได้สั่งชุดคิดปลูกกล้วยด่างจากทาง Facebook นะฮะไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ลองทำตามอย่างที่เขาว่าก็แล้วกันนะฮะพันธุ์นี้ที่ Mootan ได้สั่งมานะฮะเป็นกล้วยด่างพันธุ์ตานีนะครับมาดูกันเลยข้างในมีอะไรบ้าง ก็ตามนี้เลยนะครับเนี่ยฮะเขาแพ็คใส่กล่องมาอย่างดีเลยนะครับ น่าจะสักประมาณห้าสิบกล้านะฮะ นี่นะครับ แกะดูเลย ข้างในมีอะไรบ้าง อืม ก็แกะเลย เย็นๆนะครับ นี่นะเขาใส่อะไรมายังไง ก็ไม่รู้นะฮะลองแกะดู ไหนยังไงดูทางไหน เฮ้ยหน่อกล้วยออกแล้วนะครับ หน่อกล้วยออกแล้วนะครับ เขาแพ็คมาอย่างนี้ให้ ชุดคิดนี้เขาก็บอกว่าค่อยๆเอาออกนะฮะ จากนั้นนะครับนำดินที่เขาแถมมาให้ แกะใส่ลงในกล่องเลย โอ้โหระวังค่อยๆแกะนะครับ แกะใส่ลงในกล่องพลาสติกที่เขาแถมมาให้นะครับ นี่นะครับ ก็เทลงไป จากนั้นก็ เอากล้วยด่างนะครับนำในส่วนที่ มีเง่าหรือว่าหน่อสีขาวๆนี้นะครับ หันขึ้นมาทางด้านบนนะครับเห็นไหมฮะ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นรากนะฮะ วางลงไป จากนั้นเขาก็บอกว่า กดลงไปหน่อยนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้ รู้สึกว่าจะออกทุกเม็ดนะฮะ ประมาณนี้นะครับ นำในส่วนที่เป็นรากสีขาวๆนี่นะฮะหันขึ้นไปทางข้างบนนะครับ ประมาณอย่างนี้ อ่าประมาณนี้ ในส่วนที่เป็นรากนี้นะครับเขาก็บอกว่าหงายขึ้นนะครับเวลาปลูกลงดินนะครับ ดินสูตรพิเศษที่เขาเตรียมไว้ให้นะฮะก็ใส่ลงไปเลย จากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับฉีดน้ำหรือประพรมน้ำให้ทั่วนะฮะตอนต่อมาก็เตรียมน้ำหน่อยนึง ก็ เอาประมาณว่าให้พอแฉะนะครับ นะฮะค่อยๆใส่ลงไป กะให้มัน อ่าประมาณนี้นะครับ เขาก็บอกอย่างเงี้ยแหละ Mootan ก็ทำตามอย่างที่เขาว่า เขาก็บอกให้ปิดฝานะครับ อ่าปิดฝา ปิดฝาให้สนิทนะฮะ ทำเสร็จแล้วกล่องหนึ่งลองมาดูกล่องต่อไปนะครับอ่าก็เปิดเลยตามนี้ เขาใส่มาแบบสำเร็จรูปนะฮะกล่องสำเร็จรูปนี้นะฮะ อย่าเพิ่งทำลายนะครับเพราะว่า ฝานี้จำเป็นต้องมาปิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับเตรียมดินเลย เตรียมดินที่เขาแถมมาให้เขาก็บอกว่าเป็นสูตรพิเศษทางร้านเขาโดยเฉพาะเลยนะครับในส่วนนี้นะฮะ ก็ ใส่ลงไป นี่นะครับ ก็ตามนี้นะฮะ จากนั้นนะฮะก็มาแกะดูเลยข้างในนะครับ ในส่วนของเมล็ดกล้วยด่างนะฮะ แกะเลยค่อยๆแงะนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อ่า ค่อยๆแงะขึ้นนะครับอ่างอกมาแล้วนะครับ โอเคครับเป็นที่น่าพอใจนะครับ ปลูกลงดินเลยนะครับเขาก็บอกว่า เอาหน่อกล้วยหรือว่าเมล็ดกล้วยนะฮะในส่วนที่เป็นรากนะครับ ควรที่จะหงายขึ้นนะครับในการปลูกลงดินนะครับ อย่างนี้นะฮะ ปลูกลงดินอย่างนี้เลยนะครับหงายขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็กดลงหน่อยนึงบางเม็ดก็ยังไม่ออกอะไรนะฮะแต่ก็กดลงไปนะครับเผื่อจะออกนะฮะ ก็ค่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะหักนะฮะมันจะช้ำ ปลูกลงดินเลย ค่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมฮะงอกแล้วนะฮะ ชัดเจนเลย ค่อยๆปลูกลงดินนะครับอีกสิบห้าวันจะเจอกันนะครับในส่วนนี้ ก็ทำอย่างนี้ทุกเมล็ดเลยนะครับหงายขึ้นนะครับเวลาปลูกนะฮะ อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ในหนึ่งกล่องนะฮะจะมีอยู่ประมาณสิบเมล็ด อ่าอย่างนี้ฮะ อีกเม็ดนึงยังไม่ออกแต่ก็ปลูกลงดินไว้ นี่นะครับอย่าง เม็ดนี้ก็ดูเหมือนจะออกแต่ก็ยังไม่ออกนะฮะ ก็ปลูกลงไป ค่อยๆทำนะครับขั้นตอนนี้นะฮะ นี่นะฮะปลูกลงดินเลย ก็ยังไม่ออก ยังไม่งอกนะฮะ ในกล่องนี้มีอยู่ประมาณสิบเม็ดแต่ที่ออกจริงคือประมาณเจ็ดเม็ดนะฮะ แต่ก็ยังไม่แน่ว่าไม่ออกนะฮะดูรอดูผลกันต่อไป เมื่อกี้ Mootan ทำรากหักนิดนึงนะเห็นไหมฮะ เสียดายแต่ก็เอาปลูกปลูกเผื่อ ฝังรวมๆกันปลูกรวมๆกันนะฮะ เอา ใส่ลงไป จากนั้นตามด้วยขั้นตอนนี้นะครับเขาก็บอกว่า ให้เรารดน้ำให้พอชุ่มหน่อยนึงนะครับ ก็ใช้วิธีสำลีนี้จุ่มลงไปนะครับบีบๆ ประมาณนี้ ก็ หลังจากที่เรา ทำเสร็จแล้วนะครับ ดูนะฮะ จะเป็นอย่างนี้ จากนี้ไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาฝามาปิดให้มิดเลยนะครับให้มิดชิดเลย แล้วรอดูผลประมาณสองอาทิตย์กว่าๆหรือว่าประมาณโดยประมาณที่สิบห้าวันนะครับดูนะฮะก็ปิดอย่างนี้เลย อ่าปิดให้สนิท นี่นะครับเก็บไว้ในที่ร่มนะฮะอย่าเก็บไว้ ในที่มีแดดนะฮะต้องเก็บในสถานที่ว่ามีอากาศ ถ่ายเทได้สะดวกสถานที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกแล้วก็ มีความชื้นพอสมควรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ห้ากล่องนะฮะที่สั่งมากล่องหนึ่งมีอยู่ประมาณสิบต้นนะครับหรือว่าเมล็ดที่เพาะลงไปนะฮะเมล็ดของกล้วยด่างตานีนะครับถ้าออกทุกเมล็ดแล้วนะฮะก็จะได้อยู่ที่ประมาณห้าสิบต้นนะครับ ก็รอดูกันไปว่าผ่านไปสิบห้าวันจะเป็นยังไงนะครับ เมล็ดกล้วยด่าง อี พี หนึ่งนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป อี พี สอง ดูนะฮะว่าผ่านไปสิบห้าวันแล้วเมล็ดกล้วยด่าง จะออกมาในสภาพไหนนะครับ จะรอดหรือไม่รอดนะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับ